แล้วล่ะค่ะ
เป็นพระเอกเจ้าชู้ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มปากแดงอ้ำอธิชาติที่วันนี้แสงออร่าจับหล่อเหลาเคียงคู่อยู่กับหวานใจลูกครึ่งคนใหม่ของวงการซิริต้าเจนเซ่นโดยผู้จัดปิ่นณัฐนันท์แห่งทีวีซีนเป็นพ่อสื่อจับคู่สร้างเรื่องให้ชุลมุนวุ่นวายในละครเรื่องล่าสุดพิมมาลาแค่ fitting วันแรกก็ฮากลิ้งแล้วค่ะเพราะหนุ่มอ้ำโดนสาวริต้าที่คราวนี้แปลงร่างเป็นนางฟ้าสวยหวานฟุ้งร่ายมนต์ให้กลายร่างเป็นหญิงงานนี้พระเอกกล้ามงามต้องพับกล้ามเก็บให้มิดชิดเพื่อสลับร่างกับสาวเซ็กซี่สุดฮอตพลอยเชอร์มานที่เตรียมมาสวมร่างหนุ่มอ้ำในยามจำเป็น Oh my god.
คือเราสองคนเป็นคนคนเดียวกัน
พลอยเป็นพี่อ้ำภาคผู้หญิง
เป็นร่างเดียวกัน ซึ่งในเรื่องก็จะโดนนางฟ้าสาปก็จะเป็นผู้หญิงสวยอย่างน้องพลอยนี่
อืมพอพอตอนเป็นผู้ชายก็หล่ออย่างพี่อ้ำค่ะ
อื้อหือรู้สึกสงสารน้องพลอยว่าน้องพลอยคงจะต้องระวังนิดนึงกับเรื่องนี้อาจจะโดนขโมยซีนได้อะไรเงี้ย
ให้มันน้อยๆหน่อยนะพี่
<laughs> จริงๆรู้สึกอุบาทตัวเองมากเมื่อกี้
<laughs> อ๋อ
ใส่ ขนหน้าแข้งนี่แบบอุ๊ยจะต้องโกนขนหน้าแข้งแว็กหรือเปล่าถ้าแว็กก็คงไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยอย่าเลยเจ็บ
ก็คือแอบดูเขาประจำอยู่แล้วเขาจะชอบใส่ส้นสูงเงี้ยก็จะสังเกตว่าเขาสะโพกเขาจะแบบ <tsk> เน้นๆหน่อยแล้วก็เดิน
ตอนนี้พลอยไม่ได้เดินเป็นแบบผู้หญิงแล้วนะพลอยต้องเดินในแบบพี่อ้ำนะเดิน
<laughs>
กล้ามปูแขนแขนห้ามติดจักรแล พลอยคงขอถ่ายรูปเยอะๆเลยแล้วก็อัพ status โดดทวิตเตอร์ตลอดเลย
ไม่ครับเรื่องนี้จะห้ามสื่อเข้ากองนะครับห้ามห้ามทุกคนพกกล้องถ่ายรูปมานะครับเราจะยึดกล้องไว้นิดนึง
<laughs> เดี๋ยวพลอยจะช่วยแต่งตัวเอง
จ้า
<laughs>
ในเรื่องพี่อ้ำจะเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มาก แล้วก็จีบผู้หญิงเยอะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนแบบมาแกล้งมาลงโทษให้พี่อ้ำเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดก็คือพลอยเชอร์มานค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วก็เรื่องนี้ก็มีคติสอนใจเยอะ เป็นละครดีจริงๆค่ะ